สวัสดีค่ะ มาค่ะปาหาหมูกินข้าวอีกแล้ว อาจจะได้ยินเสียงตอกปกปกด้วยค่ะ บ้านปากำลังซ่อมแซมกำลัง กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้านค่ะ ปรับปรุงเนาะเขาเอิ้น ฝนก็ตกค่ะ แนวกินปลามื้อนี้ นึ่งปลาดุกค่ะ ใส่เห็ด ว่าจะซุปเห็ดใส่หน่อไม้ส้มนะคะ เอาไปเอามาเปลี่ยนใจค่ะ อืม แล้วปลาก็ได้ ปลาร้าปลาสร้อย บ่ได้ตำค่ะ สดๆเลย จากไห ซ้ำหนึ่งเห็ดปะค่ะ อืม ของโปรดเลยค่ะปลาดุกเนี่ย ตกตก ติดครับ ติดตั้งแต่ต้นเลยนะ ก้างมันใหญ่ค่ะ อืมแซ่บ เนื้อปลาดุกแซ่บๆเลยค่ะ มาค่ะหาเนื้อกินมากินพร้อมกัน อืม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งค่ะ เกือบเป็นปลาท่าสีค่ะ เพราะว่าท่าสีเนี่ย ย่อยลงมาน้ำกันเลยผนัง เพราะว่าวันนี้ขึ้นสูงสุดแล้ว ขึ้นจุดที่สูงสุดนะคะ ใส่แบบ ขอบ หลังคา ข้างๆมันนะคะ กระเทียม อืม จี๊ดจ๊าด เอ้ยแฟนเฮ็ดงานตากฝนแล้วบัดนี้ เฒ่าแล้วก็สิรู้จักเข้าร่มอยู่เนาะแต่ว่าคิดว่าตากอยู่ค่ะได้ยินเสียงเปิงปังเปิงปังแบบยิงปืน ปืนที่แบบว่า ยิงปืนตะปูไหมคะ อืมก็แซ่บ ยังแซ่บเลยค่ะ อืม ความบ่โฟกัสบ่คะ กินหยังจั่งสิแซ่บเนาะค่ะ กินแนวเจ้าของมัก <laughs> คำตอบง่ายๆ ขิงค่ะ Thai fermented fish <laughs> ปลาแดกเนาะค่ะ ไก่หมดไหแล้วค่ะ ซื้อซื้อเพิ่นมาดอก บ่กล้าคิดเฮ็ดปลาแดกเองนะคะ ย้านมันบ่เป็นไหบ่กล้าใส่เค็มค่ะ อืม เห็ดผึ้ง ยังก็กินตับ ตอนคือตับเลยค่ะ จุตับกับปลาร้า แซ่บตรงหนังมันนี่นะคะ ก้างก้าง นึ่งปลาดุกบ่ได้กินนานแล้วค่ะ แซ่บเลย ข้ากินอย่างอื่นอยู่ <laughs> นี่นั่งตรงมงเถอะเรียบ อืม บรอกโคลีเอาไหม บ่เหี่ยวก็บ่ได้กิน อันนี้กันค่ะ มันมีเวลากินไหม เหี่ยวก่อน น้องหมาไปขี้เกียจมาแล้วค่ะ อืมพ่อทำงาน ตากฝน ใจไม่ดีเลย ทาสีตากฝนนะคะ เขาสิทาได้จั่งใด มื้ออื่นมื้อฮื้อฝนแฮ่งตกหนักเลยค่ะ หน้าหนาวกำลังเข้ามา อากาศอย่างเย็นแล้วค่ะยามมื้อเช้า หอมขิง ขิงนึ่งใส่ด้วย กวนนะคะ หอมหัวใหญ่แบบสดเลยค่ะ เจาะแก้ม ปลาดุก แก้มน้อยๆค่ะ ตัวบักใหญ่แก้มน้อยๆ ดูซิไปดู นั่นพ่อมาละ เดลิง
Hva faen uflaks han har i dag, da.
อื ม
Ser bare litt der og litt der. Ingen regn akkurat her. Det er liksom så gudene er irritert på oss i dag.
Ser du? Ja.
Faen, altså.
Hvordan skal jeg male da?
Nei, det, er,
Tenk på det hvis jeg har malt.
det blir, det blir ikke vått nå. Altså, det tørker såpass fort, og det regner ikke nok til at det har noe å si, men uh,
Mm.
nå må man jo vente litt igjen.
Se, se, se.
Ja.
Mastercop.
Det er livet hennes, det. Ja, mase.
Skal du ta pause litt nå?
Ja, jeg må ta, ta fem minutter nå. Det er ikke noe vits i å gjennomgå. Jeg er nesten ferdig, så.
Nesten ferdig?
Ja, nesten.
ไปหาพ่อไปเร็วหาพ่อไปแล้วไปอิ่มแล้ว เอาปลาเบอรี่อืม เอาปลามา ปลาร้าตอน อืม พอดีละ <coughs> อากาศไม่ดี เดี๋ยวกิน snack กัน เดี๋ยวกิน snack ต่อเลย ลงทองไปกิน snack ค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือ กินเลมันฝรั่งเล พอแล้วไม่พอแล้ว นี่ค่ะ มองหนึ่งมองแสบ ปลาดุกเนาะแซ่บ อาจจะมีคนบ่มักแบบ ปลา ปลาดุกปลารสปลาไหลที่เป็นแบบหนังมันๆนะ ถ้ามักเมิดว่าจะเป็นปลา ปลาที่กินยากๆที่นอร์เวย์ ที่คนเขาไม่ชอบกันก็มัก เพราะอะไรคะ น้องม้าไหม กวนตลอด นัว สงสัยเดี๋ยวเอาใส่ ตู้แข็งไว้ค่ะเนี่ย พอเนาะกินมื้อเดียว เอาใส่ตู้แข็งแล้วก็ ตอนที่ต้องการก็ค่อยเอาออกมากิน อีกจะครึ่งปี <laughs> ว่าเป็นไปไล่ตังอ่ะ เรืออาจจะเป็นฝุ่นเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าคนหนึ่งใส่ใหม่เลื่อยใหม่อยู่ทั้งสูงๆหรือปะกับ ทาสีนะคะ แค่อันก็อาจสิเปื้อนสีนะจุดน้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบายค่ะ เดี๋ยวมาหาเพื่อนกินอีกในคลิปต่อไปนะคะเนาะบายค่ะ